สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการปลดทุกข์เพิ่มสุขนะฮะกับหมอฝนค่ะ
ขึ้นมานะคะ ลืมปิดไมค์นะ เข้ามาก่อนใครเขาเลยนะคะ
นะท่านผู้ชมสวัสดีทุกท่านนะสำหรับเช้าวันจันทร์นะฮะเช้าวันจันทร์ที่สองกันยายนท่านผู้ชม
ค่ะ
นะสัปดาห์นี้เราต้องรอดูกัน
ดูอะไรฮะ
ว่าจะมีการประกาศเรื่องการจัดตั้งครม.หรือเปล่า
เห็นว่านิ่งและเรียบร้อยและ
อืม
รอทูลเกล้าอย่างเดียว แต่ก็มีคนมาบอกว่า
นี่
สิบเอ็ดรายชื่อเนี่ยติดคดี
อืม ใช่สิบเอ็ดรายชื่อนี้ใครก็ไม่รู้นะ
โห
มันจะมีคุณธรรมนัสอยู่ในนั้นไหม
น่าจะมีคุณชาดาด้วยล่ะนะฮะ
เออน่าจะมีคุณชาดาด้วยแหละ
ถ้าจะนับถ้าบางคนเขาจะนับนะ
น่าจะมี
แต่จริงๆแล้วเนี่ยศาลเขาอาจจะไม่นับก็ได้
เออ
เพราะว่าคดีมันจบแล้วอะไรแล้ว เคลียร์ไปแล้วอย่างเงี้ยนะฮะ
อดีตสวเขายังไม่ปล่อยวางนะท่านผู้ชม
ค่ะ
นะเขาเตือนออกมาอีกแล้วเขาบอกคราวที่แล้วไงตอนที่คุณเศรษฐานะแต่งตั้งคุณพิชิตชื่นบานขึ้นมาเป็นรัฐมนตรีนะท่านผู้ชม
อืม ค่ะ
อดีตสวเขาบอกหมอย้ำจังนะ
อืม
อดีตก็คืออดีตนะ
อืม
อดีตสวเขาบอกเขาออกมาเตือนแล้วบอกว่าคุณสมบัติไม่เหมาะสมนะเอ่อควรจะเอ่อปลดซะแต่เหตุการณ์มันเกิดขึ้นไปแล้วอ่ะอยู่ดีๆเอาเข้ามาปุ๊บปลดปั๊บ
ค่ะ <coughs> อืม อืม
มันก็ทำไม่ได้หรอกท่านผู้ชมถูกไหมดังนั้นเนี่ยโอ้เขาบอกว่าอาทิตย์นี้
<coughs>
อาทิตย์นี้เนี่ยเป็นอาทิตย์ที่รอลุ้นคือจริงๆแล้วก็อาจจะเป็นอาทิตย์นี้หรืออาทิตย์หน้า
ค่ะ ค่ะ
นะเรื่องการประกาศเกี่ยวกับเรื่องการตั้งครม.ได้ข่าวมาว่าทางคุณอุ๊งอิ๊งจะเป็นคนนำทางด้านเศรษฐกิจ
ค่ะ
เออแล้วก็ได้ข่าวมาว่าคุณภูมิธรรมจะคุม
กลาโหมแล้วก็
ความมั่นคง
รองนายก
อืมนะก็มารอดูกันท่านผู้ชม
อืม
นะมารอดูกันว่า
<coughs>
จะเป็นยังไง
อืม
ใครจะขึ้นใครจะลงนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมีคนก็บอกว่าเอ๊ะคุณอุ๊งอิ๊งเชื่อมือคุณอุ๊งอิ๊งได้ไหมเนี่ยนะ
ทำไมล่ะ
กับการให้มาคุมเศรษฐกิจ
อืม
อืมเชื่อได้หรือเปล่านะเขาบอกว่าเอ้าคุณไม่เห็นเหรอนะคุณอุ๊งอิ๊งมองหน้าคุณอุ๊งอิ๊งอ่ะคุณไม่เห็นความคล้ายคลึงเหรอของคุณทักษิณน่ะ
อืม
ไม่เห็นถึงความคล้ายคลึงเหรอบอกคล้ายคลึงตรงไหนคุณอุ๊งอิ๊งออกจะสวยเออเอ้าใครบอกคุณทักษิณไม่หล่อล่ะเออความคล้ายคลึงที่อยู่ด้านหลัง ดังนั้นเนี่ยเขาบอกการที่คุณอุ๊งอิ๊งขึ้นมานำเรื่องเศรษฐกิจนั้น
<coughs> ค่ะ
ไม่น่าเป็นกังวล
อืม
อืมถึงขนาดทำโพลกันเลยทีเดียวนะวันนี้ซึ่งเดี๋ยวก็คงพูดโพลเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะ
ค่ะ
ถ้าคิดอย่างไรกับการที่คุณทักษิณอยู่เบื้องหลังและคุณอุ๊งอิ๊งเป็นคนทำคุณทักษิณคิดคุณอุ๊งอิ๊งทำ
อืม
คิดยังไงเนี่ยท่านผู้ชม ถึงขนาดทำโพลเลยนะ ซึ่งมีทั้งคนเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยอืมนะคะวันนี้ก็มารอฟังกันในช่วงในช่วงเบรกสอง
ค่ะ
นะและก็ยังไม่พอ ช่วงสองสามวันมาเนี่ยเราคุยเกี่ยวกับเรื่อง ประชาธิปัตย์กัน อื
<coughs>
ถึงพริกถึงขิงนะท่านผู้ชม แต่ละแต่ละท่านเข้ามาแสดงความคิดเห็นบอกจบแน่แล้ว
อืม
ล้างบางได้เลย ล้างเท้ารอเลย
ค่ะ
เออหรือแม้กระทั่ง สิ้นสุดแล้วประชาธิปัตย์ ไม่รู้นะท่านผู้ชมหลายๆท่านอาจจะไม่เห็นด้วย แต่หลายๆท่านก็น่าจะเห็นด้วยนะเพราะก็มีผลโพลอีกเช่นเดียวกัน เป็นยังไงล่ะ จูบปากสลายขั้วใครได้ประโยชน์ใครเสียประโยชน์
อืม
อ่า มีแต่คนเสียประโยชน์แหละท่านผู้ชมจูบปากสลายขั้วนะแต่ แต่ ใครเสียมากกว่ากัน
อืม
อืมก็เป็นอีก ท่านผู้ชมเราค่อยมาย้ำมาซ้ำเติมเขาในช่วงเบรกสองนะ <laughs> ไม่ไม่ได้สนับสนุนไม่ได้ส่งเสริมแต่มาซ้ำเติมเขานะในช่วงเบรกที่สองแล้วกันนะคะ แต่ในช่วงเบรกแรกนี้ท่านผู้ชม เป็นไงถูกหวยไหมคะ
<coughs>
ถูกหวยไหม
ไม่ได้ซื้อ
อ๋อเหรอที่มาไม่ซื้อเหรอ
ไม่ซื้อ ไม่ซื้อ
ที่มาไม่ซื้อแล้วเลขหวยที่ที่มาบอกเขาไปเนี่ยถูกไหม
ไม่ออก
วิมันอยู่ที่เลขที่สิมามาบอกทีหลังหรือเปล่า
อะไรนะ สามแปดแปดเหรอ
เออ ไม่ใช่ไม่ใช่ ของใน
ศูนย์เก้าสี่เหรอคะ
อืม
<coughs>
มีนะหมอเหมือนจะได้ยินผ่านหูนะสิมานะ
เหรอคะ พูดเยอะจัดไงจำไม่ได้
ก็เขาบอกถ้าเกิดซื้อหมดก็คงหมดตัวคุณหมอ
ใช่
เอ่อถูกหวยสมมติถูกหวย สองพัน บาท
อืม
ซื้อ <laughs> ซื้อลอตเตอรี่ไปแล้วนะหมดไปเป็นหมื่นเออถ้าถูกหวยแค่ สองพัน บาทนี่มันจะไหวไหมนะ ก็เอาเป็นว่า นะ เนี่ยท่านผู้ชมเมื่อวานนี้สีมามีพูดนะ
เลขอะไรนะ
เออ เก้าศูนย์สี่
อืม
เออ นะ
ออกศูนย์เก้าสี่นะ
เหรอ
ใช่
เหรอ
ใช่ค่ะ
ออกศูนย์เก้าสี่อ่ะ
เก้าสี่
อืมมีอยู่ท่านผู้ชมเป็นเลข ทิ้งท้าย ตัวบนออกอะไรนะ
ศูนย์หก
หกศูนย์หก
ค่ะ
เออ ก็ไม่ออก ไม่ออกออกแต่เก้าสี่
อืม
ศูนย์เก้าสี่เออเนี่ยเนี่ยเก้าศูนย์สี่เนี่ยท่านผู้ชมไม่รู้ไม่รู้ว่าไปได้แต่ใดมา กันนะคะแต่ใครที่ถูกหวย ดีใจด้วยทุกทุกท่านนะ ไอเราก็ รู้สึกละเหี่ยใจนิดนึงแต่ไม่เป็นไรรอบนี้เรา รอบนี้เราก็ไม่ได้หวังอะไรมากมาย นี่แต่ก็มันก็มีเลขอ่ะก็พูดตามตรงอ่ะ
ไม่น่าทักเลยว่าซื้อหรือยัง
เออใช่
ไม่งั้นลืมไปแล้วไม่เสียเงินแล้ว
เออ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  เออก็จริงนะ อ้าว อ่ะไม่เป็นไรท่านผู้ชมแต่มีคนถูกหวย
อ่า มี
เมื่อวานนี้ค่ะนะคะ
<coughs>
สลากดิจิตอลแตกหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ล้าน
อืม
เศรษฐีใหม่ถูกคนเดียวเลยสี่สิบแปดล้าน
<coughs> ค่ะ ถูก แปด ใบเลยนะคะ ก็มีการรายงานมานะคะ ให้หลายๆท่านสามารถที่จะลุ้นกันได้ในงวดถัดๆไปค่ะ เมื่อวานนี้นะคะ เลขที่ได้รับความนิยมเขาบอกว่าสำหรับงวดนี้จริงๆแล้วคือ สามหนึ่ง ใช่ไหมคะ แล้วก็มีหลายเลขเลยนะคะ ที่เราพูดกันไปไม่ว่าจะเป็น เก้าสองเก้าสาม นะ มี เก้าศูนย์สี่ ศูนย์สี่ห้าเก้า นะ ทั้งนี้ทั้งนั้นตามที่ทุกๆท่านทราบนะคะ เลขที่ออกมาในงวดนี้ เลขหน้า สาม ตัวคือ หนึ่งเจ็ดสาม แล้วก็ สองสองศูนย์ ค่ะ เลขท้าย สาม ตัว ศูนย์เก้าสี่ สามแปดแปด นะคะ เลขท้าย สอง ตัว เก้าสี่ ส่วนรางวัลที่หนึ่งคือ หนึ่งเก้าเก้าหกศูนย์หก นะคะ เห็นไหม เลขเบิ้ลก็มาจะอยู่ตรงกลางจริงด้วยนะคะ โดยรางวัลที่หนึ่งนะคะ เขาบอกว่า ในส่วนของผู้ที่ถูกรางวัลเนี่ย ในสลากดิจิทัลงวดวันที่หนึ่งกันยายนมีจำนวนถึง ยี่สิบสี่ <coughs> มีทั้งหมดใน ยี่สิบสี่ ล้านใบนะคะ แล้วก็ถูกรางวัลที่หนึ่ง เก้า คน รวมแล้วเนี่ย หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ล้านบาท ถูกคนเดียว แปด ใบ หนึ่ง คน สี่สิบแปด ล้านบาทนะคะ แล้วก็ถูก สี่ ใบ สอง คน รับไปคนละ ยี่สิบสี่ ล้านบาท ถูก สอง ใบอีก สอง คนค่ะ คนละ สิบสอง ล้านบาท แล้วก็ หนึ่ง ใบ สี่ คนนะคะ รับไปคนละ หก ล้านบาทนั่นเองค่ะ
อืม
ไม่ใช่เรา
อิจฉา
ไม่ได้
อิจฉานะอิจฉา
ไม่ได้ทัน
เออเอออิจฉา
ค่ะไม่
ไม่แต่ว่าเลขเลขศูนย์หกหรือเลขหกศูนย์เนี่ยส่วนใหญ่เรา
ไม่เป็นไรนะคะ
หมอไม่ค่อยชอบเลขศูนย์อยู่แล้ว
หมอเขาไม่ค่อยซื้อ
เออไม่ค่อยซื้อ
เราบอกศูนย์ศูนย์เขายังหัวเราะเราอยู่เลย
เอออืมมันก็ควรน่าหัวเราะไหมเล่าหกศูนย์ศูนย์ท่านผู้ชมเขายุให้หมอซื้อศูนย์ศูนย์
ดีแล้วนะที่ไม่ซื้อ รู้สึกเป็นตาบาปในใจเลย
ถูกต้อง นะอ่าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็มีคนที่ถูกนะท่านผู้ชมเห็นบอกว่ามีถูกหลายคนใช่ไหมเก้าคนรางวัลที่หนึ่งเมื่อวานนี้บอกว่ามีคนที่ถูกที่จังหวัดสุรินทร์ด้วยนะสามสิบล้าน
ค่ะ <coughs> อืม อืม
อืมนะก็ยินดีด้วยนะคะยินดีด้วยอย่าลืมเอาไปทำบุญทำกุศลนะหรือว่าถ้าเกิดท่านจะมาบริจาคกับมูลนิธิพิจิตรกตัญญูก็ได้นะคะ
ค่ะ อืม
ท่านอย่าหาว่าเรี่ยไรนะเนื่องจากว่าเดี๋ยวพอ หมดหน้าฝนนี้ไปเสร็จแล้วเนี่ยเราจะเริ่มลงนะถงลมถงดินอะไรกันให้เรียบร้อยแล้วนะท่านผู้ชมดังนั้นเนี่ยเงินปัจจัยมันยังจำเป็นต้องใช้นะก็เรียนเชิญทุกๆท่านนะร่วมกันทำบุญ เขาบอกว่าทำบุญมันจะทำให้เราถูกหวย หรือเปล่าไม่รู้
อืม
นะแต่ก็มันทำให้เราสบายใจนะท่านผู้ชม
<coughs> นี่กำลังคำนวณอยู่ว่าคุณแจ็คแฟนฉันได้เงินไปเท่าไหร่นะคะ
ซื้อกี่ใบนะ
สิบเจ็ดใบ
ก็สามหมื่นสามหมื่นสี่
พัน พันเจ็ดอะ
เอาโดนหัก
ไม่ ค่าลอตเตอรี่ถ้าตีเฉลี่ยใบละร้อยใช่ไหมคะ
ใบละร้อย
อ่ะก็อยู่ที่ค่าซื้อพันเจ็ดถูกรางวัลที่เลขท้ายสองตัวใช่ไหมเก้าสี่
เขาไม่ซื้อแค่นี้หรอกสิมา
ฮะอะไรอ
เวลาเขาซื้อลอตเตอรี่น่ะใครเขาซื้อเลขเดียวเท่านั้นจบแล้ว
อ่ะสิบเจ็ดคูณ
ไม่มีหรอกไม่เคยเห็นเหล่าบรรดาดาราเขาเอ่อซื้อหวยหรอเขาซื้อที่เป็นร้อยใบ
สิบเจ็ดคูณคูณเท่าไหร่คูณสี่พันรางวัลที่สอง
เออ เออ
เอ้ยเลขท้ายสองตัวหกหมื่นแปดภาษีกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ สามเปอร์เซ็นต์เจ็ดเปอร์เซ็นต์
สี่พันเหรอหรือสองพัน
ก็หนึ่งใบมันได้เท่ากับสี่พันไม่เหรอ
ไม่รู้ ไม่เคยถูกรางวัลอะไรนะท่านผู้ชมสองตัว
อืม
อย่าหาว่าอย่างนั้นอย่างนี้
ค่ะ
ไม่เคยถูกสองตัวจากลอตเตอรี่นะ
พับ พับเก็บไว้อ่ะ เราไปเรื่องอื่นกันดีกว่านะคะ
อันนะก็เห็นบอกว่า
เดี๋ยวงวดหน้าเดี๋ยวเขาตามอีก
อะไรนะ
น้องคากิอ่ะ
น้องคากิเลขเก้าสี่เนี่ยเลขรถตู้ล่ะ ออกประจำออกบ่อยนะเก้าสี่นะ
ไม่มีใครซื้อเลย
อืมประจำเลยนะท่านผู้ชมนะก็เอาเอาเป็นว่ายินดีกับเศรษฐีใหม่หลายๆท่านนะบางท่านก็เป็นเศรษฐีเดิมอยู่แล้วนะคะอ่าแล้วก็รอบนี้ก็ถูกกันไปมากกว่าเดิมนะท่านผู้ชมหรือถ้าเกิดท่านคิดจะทำบุญ
ค่ะ
เอาไปทำบุญกับคนที่เขาน้ำท่วมก็ได้
อืม
อืมนะ ก็ช่วงนี้ยังมีน้ำท่วมอยู่นะท่านผู้ชมเพราะว่ามีฝนตกกันอย่างต่อเนื่อง
ใช่ค่ะ
นะคะแล้วก็น้ำป่าไหลหลากกันอย่างต่อเนื่อง
<coughs>
เอ่อการที่คุณนุ้งอิงออกมาบอกว่าโอ้ เอาอยู่เดี๋ยวก็หมด ถ้าจะเป็นเรื่องยากแหละ
อืม
เนื่องจากว่าฝนเจ้ากรรมยังไม่หยุดตกท่านผู้ชม
ค่ะ
อืมนะดังนั้นเนี่ยเรามาดูกันนะคะว่าจังหวัดไหนนะที่มีน้ำท่วมเดือดร้อนมากๆก่อนนะท่านผู้ชมนะ
ค่ะก็มีการรายงานจากทางปภนะคะถึงสี่จังหวัดที่ขณะนี้เนี่ยยังคงมีปฏิบัติการในการระบายน้ำเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในพื้นที่อยู่นะคะเนื่องจากว่าขณะนี้น้ำยังคงท่วมขังอยู่นั่นเองค่ะโดยเรื่องนี้นะคะก็มีการรายงานเป็นข้อมูลในวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดรายงานถึงจังหวัดสี่จังหวัดสิบแปดอำเภอเจ็ดสิบตำบลและก็สองร้อยยี่สิบสามหมู่บ้านรวมประชาชนได้รับผลกระทบ สามพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ครัวเรือนที่แรกเลยคือจังหวัดเชียงรายนะคะเกิดน้ำท่วมในพื้นที่ห้าอำเภอค่ะแล้วก็ <coughs> จังหวัดสุโขทัยนะคะ เกิดน้ำท่วมในพื้นที่ หก อำเภอด้วยกัน พิษณุโลกเกิดน้ำท่วม สอง อำเภอ หนองคายเกิดน้ำท่วม ห้า อำเภอนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ เขาก็บอกว่าที่จังหวัดเชียงรายเนี่ยมีผู้เสียชีวิต สอง คนด้วยค่ะ สำหรับการแก้ไขปัญหาและการให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัย กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย โดยสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัด ได้มีการประสานจังหวัด องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่เพื่อให้การดูแลช่วยเหลือผู้ประสบภัย และแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนอย่างเร่งด่วน โดยระดมกำลังเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการ พร้อมเครื่องจักรกลด้านสาธารณภัย อาทิ เครื่องสูบส่งน้ำระยะไกล เครื่องสูบน้ำ รถเคลื่อนย้ายผู้ประสบภัย และรถผลิตน้ำดื่ม เพื่อเป็นการระบายความเดือดร้อน และผลิตน้ำสะอาดแจกจ่ายให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบค่ะ และหากมีความจำเป็นต้องระบายน้ำออกจากพื้นที่ลงสู่พื้นที่อื่น ก็ได้มีการกำชับสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัด ประสานเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการ ดำเนินการโดยคำนึงถึงผลกระทบต่อประชาชนเป็นสำคัญ และเลือกใช้วิธีการที่ส่งผลกระทบกับประชาชนน้อยที่สุด พร้อมกันนี้ยังได้มีการสนับสนุนถุงยางชีพ รวมกว่า หนึ่งหมื่น ชุด แจกจ่ายให้กับประชาชนภายในพื้นที่ที่เกิดอุทกภัยขึ้นแล้ว ในส่วนของการเสริมกำลังดูแลและให้ความช่วยเหลือกับประชาชน ปภ.หรือกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ได้ร่วมกันกับกองทัพบก สนธิกำลังส่งเฮลิคอปเตอร์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เค เอ สามสอง จำนวน สอง ลำ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กู้ภัยประจำหอ ปภ.สามสอง ประจำณค่ายทหาร ขออภัยค่ะ ค่ายเอกาทศรถจังหวัดพิษณุโลก หนึ่ง ลำ และกองบิน ยี่สิบสาม จังหวัดอุดรธานี หนึ่ง ลำ ทั้งนี้เพื่อสนับสนุนภารกิจในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยในพื้นที่ภาคเหนือและภาคอีสาน และมีการเตรียมความพร้อมรับมือกับสถานการณ์สาธารณภัยที่อาจจะเกิดขึ้นในพื้นที่ นอกจากนี้ปภ.ได้มีการส่งทีมปฏิบัติงานพร้อมเครื่องจักรกลสาธารณภัย จากศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เข้าใกล้เขตในพื้นที่ในส่วนของสถานที่ในภาคอื่นๆที่ไม่มีสาธารณภัยนะคะ แล้วก็เข้าร่วมปฏิบัติการภารกิจในการให้การช่วยเหลือผู้ที่ประสบภัยในพื้นที่ภาคเหนือ ประกอบไปด้วย ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต สิบ ลำปาง ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต หก ขอนแก่น และศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต ห้า นครราชสีมา สำหรับพื้นที่ที่สถานการณ์คลี่คลายแล้ว ขณะนี้ก็มีการระดมกำลังเจ้าหน้าที่ฟื้นฟูพื้นที่ผู้ประสบภัยให้กลับสู่ภาวะปกติโดยเร็ว เพื่อให้พี่น้องประชาชนสามารถกลับมาดำเนินชีวิตได้ตามปกติโดยเร็วที่สุด รวมถึงการจัดเจ้าหน้าที่เข้าสำรวจและจัดทำบัญชีความเสียหาย เพื่อดำเนินการช่วยเหลือตามระเบียบของกระทรวงการคลังต่อไป ในส่วนของพื้นที่เสี่ยงถึงแม้ว่าปัจจุบันยังไม่เกิดสถานการณ์อุทกภัย ทางปภ.ก็มีการประสานให้จังหวัดจัดเจ้าหน้าที่เฝ้าระวังและติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิด พร้อมกับแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนทันทีที่แนวโน้มของน้ำเกิดสถานการณ์ภัยในพื้นที่ รวมถึงจัดเตรียมเจ้าหน้าที่เครื่องมืออุปกรณ์และเครื่องจักรกลให้พร้อมเผชิญเหตุช่วยเหลือประชาชนค่ะ
ค่ะนะคะดังนั้นเนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้ที่ลุ่มน้ำที่โดนมากที่สุดก็จะเป็นลุ่มน้ำยม
อืม
นะแล้วก็ลุ่มน้ำน่านนะท่านผู้ชมนะคะซึ่งก็แน่นอนท่านผู้ชมโดนที่ไหนอะพะเยา
ค่ะ ใช่ค่ะ
พะเยาท่านผู้ชม ท่านผู้ชมมาดูเนี่ยพะเยาเขาบอกว่าหนึ่งสัปดาห์แล้วหนา
อืม
น้ำเจ้าไม่ลดเลยเหรอ
อืม
ลดให้เราหน่อยสินะท่านผู้ชมนะเนี่ยท่านผู้ชมดูไปด้วยกัน
อ่ะแต่เราได้เห็นประติมากรรมนะ สวยๆนะ ประติมากรรมนะ เห็นไหม
ยังไง
ไม่เคยรู้ว่ามีอะไรบนแบบนั้น
อะไรแบบนั้น
อ่ะ เมื่อสักครู่ไม่เห็นแล้วนะ ที่เขาทำเป็น ลวดลายเหมือนตัดหญ้า ทำเป็นลวดลายอ่ะ
ฮะ
อ่ะ เนี่ย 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 เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ เนี่ย อ่ะ โดนบินมาแล้ว เห็นไหมฮะ เราไม่เคยรู้ว่ามันมีประติมากรรมอะไรสวยๆตรงนี้นะ ดูสิ เห็นไหม
ทำไมอะสถูปเจดีย์น่ะเหรอ
เอ้า
ฮะ
เราไม่เคยเห็นไง ถ้าไม่เกิดน้ำท่วมแล้วไม่เอาโดนบินน่ะ หลังจากนี้ก็น่าจะเป็นการโปรโมทให้เยอะๆหน่อย
อ๋อ ก็นี่ริมกวาน
ก็ริมกวานนั่นแหละ
ไม่เคยเห็นเหรอ
ไม่เคย
หมอเคยเห็นแล้ว
ก็ไม่เคยเห็นเวลาที่เรา คือซิมาเนี่ยต้องบอกว่า
มุมมุมสูง
ถูกซิมาเองเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่เคยไป
อ่า
เคยไปไปนั่งตำส้มตำอยู่ริมกวานด้วยแต่ไม่เคยรู้ว่ามันมีอย่างนี้นะ
เออ เออ เหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋ออ๋ออ๋ออ่ะอันนี้ก็ส่วนสาธารณะของเขานะท่านผู้ชมนะคะก็จะเห็นได้ว่าเนี่ยท่านผู้ชมหนึ่งกันยายนแล้วน้ำยังท่วมสูงได้อีกนะท่านผู้ชมนะคะแล้วจะไหนจะพื้นที่อื่นๆอีกล่ะนะท่านผู้ชมเห็นบอกว่าที่โดนน่ะก็คือโดนอะไรนะ
อืม <coughs> ค่ะ
พะเยาเชียงรายนะ
ค่ะ <coughs>
น่านใช่ไหม
อยู่โซน
เอ่อพิษณุโลกพิษณุโลกเนี่ยน่าห่วง เพราะว่าเป็นที่รับน้ำอยู่แล้ว
ค่ะ
โดยเฉพาะเข้าพื้นที่บางระกำโมเดล
อืม
เขาบอกว่าโชคดีหน่อยที่บางส่วนเก็บเกี่ยวไปแล้ว
อืม
แต่บางส่วนที่ยังไม่เก็บเกี่ยวก็โดนไปนะท่านผู้ชมนะคะเห็นบอกว่าน้ำยมนะเข้าพื้นที่ลุ่มต่ำบางระกำโมเดล
<coughs>
นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอ่ะ
ค่ะ
นะก็เอาเป็นว่าในส่วนพิษณุโลกเขาโดนอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่เขาบอกว่าจังหวัดไหน ที่เราไม่ได้พูดไป ท่านผู้ชมแล้วโดนไปด้วย
ที่ไหนฮะ
มีคนก็โพสต์มาเชียงใหม่
ค่ะ เชียงใหม่
เชียงใหม่นี่ปิ่มๆนะบางพื้นที่ก็ออกมาบอกปิ่มๆแต่บางพื้นที่ก็โดนเต็มๆเลยอันนี้คือสวนดอกกุหลาบ
อืม
ท่านผู้ชม เขาบอกเจ็บหนักเลยปีนี้ ยังไม่ทันได้เก็บเลยมันมาเร็วมากเลยนะ
อืม เน่าเลยทีเนี้ย
เออ
ตายคาน้ำ
ก็ คือเก็บได้เท่าที่สามารถเก็บได้อะแต่ว่าไอ้ที่ไปแล้วเนี่ยก็นะไซโยนาระ
เยอะเลยนะคะ
นะคะ
โอ้โฮ หลาย
เยอะเลย
หลายเลยนะเนี่ย ไม่รู้มีกี่ไร่นะ
ยอดเงินไม่รู้เท่าไหร่เพราะว่าดอกหนึ่งไม่ได้ถูกๆนะ
ใช่ค่ะ ไม่ถูกเลย
อืมดอกหนึ่งไม่ได้ถูกๆนะการปลูกดอกไม้พวกนี้นะท่านผู้ชมนะคะนี่คือเชียงใหม่ท่านผู้ชม แล้วมีคนถามมาอีกบอกว่าอ้าวแล้วแบบนี้พื้นที่ข้างล่างมันน้ำมันยังไม่ถึงใช่ไหม
อืม
โอ้ยน้อยไปสำหรับบางท่านที่อยู่ทางภาคเหนือนะนะคนภาคกลางก็อยากจะบอกท่านว่าน้ำก็มาถึงภาคกลางแล้วจ้ะส่วนหนึ่งก็มาเป็นน้ำฝน
อยุธยา ค่ะ ค่ะ
อ่าส่วนหนึ่งก็มาเป็นน้ำท่วม
อืม
นะท่านผู้ชมท่านผู้ชมที่นี่ที่ไหนอำเภออะไร
บางบาลหรือเปล่า?
เออบางบานบางบานนะจังหวัดอยุธยาค่ะนะบางจุดนี่ท่วมจนถึงหน้าอกแล้วนะเขาบอกว่าอย่าได้น้อยใจไปภาคเหนือนะอยุธยาเราก็มาแล้วนะจ๊ะแล้วเขาแล้วเมื่อเช้านี้เขาบอกว่าที่ไหนมาอีกรู้ไหมสีมา
อืม ใช่ค่ะ แล้ว ที่ไหนคะ นนทบุรี
ใช่บ้านสีมานั่นแหละ
ค่ะ
เออนะบอกนนทบุรีก็มาแล้วนะจ๊ะเมื่อคืนนี้ฝนตกทั้งคืนเลย
ค่ะ ปวดหัวอยู่เลย ไม่รู้เนี่ย สงสัยต้องซื้อเครน แล้วก็ขยายโกดัง สองสาม
เออ
ชั้น
เออ
เอาโซฟาไปวางข้างบน
ฝนตกทั้งคืนเลยท่านผู้ชมน้ำสูงน้ำมีโอกาสที่จะท่วมสูงนะคะดังนั้นในเช้านี้ไม่รู้เป็นยังไงกันมากกับการเดินทาง
อืม อืม
หลายท่านเดินทางไปทำงานกันแต่เช้าไง
ค่ะ
นะก็อาจจะมีรถตรงรถติดอะไรกันมานะดังนั้นเนี่ยท่านผู้ชมเรื่องการแก้น้ำท่วมเป็นอะไรที่น่าสนใจหมอไปเปิดอ่านในส่วนของการแสดงความคิดเห็นการแก้ปัญหาน้ำท่วมมา
ค่ะ ยังไงคะ?
อืมวันก่อนเราเคยพูดเกี่ยวกับเรื่องแก่งเสือเต้นกันไปแล้วใช่ไหม
ใช่
แก่งเสือเต้นเนี่ยที่บอกว่ามันไม่คุ้มมีคนออกมาไม่ว่าจะเป็น เอ็น จี โอ สภาพงสภาพัฒน์บอกว่ามันไม่คุ้ม
อืม
คุณปลอดประสบนะออกมาพูดคุณปลอดประสบนี่เป็นอดีตอธิบดีนะกรมป่าไม้
อืม
เออแล้วเคยเป็นปลัดกระทรวงทรัพย์มาก่อนเออท่านผู้ชมเขาบอกทำไมจะไม่คุ้มยอมเวนคืนที่หนึ่งแสนไร่แล้วไปเรียกเก็บไอ้สองแสนไร่ทับลานกลับคืนมา
อืม
อืมมาดูรายละเอียดกันท่านผู้ชมนะในส่วนของทางคุณปลอดประสบนะท่านผู้ชมนะ
อันนี้ใช้เวลานิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าส่งไปตั้งแต่วันก่อนแล้วนะคะ
นะ
<clears throat>
อ่าในส่วนของคุณปลอดประสบนะท่านผู้ชมเขาก็บอกว่าคือยอมเสียพื้นที่ป่าหนึ่งแสนไร่ดีกว่าไหมนะสร้างเขื่อนแก่งเสือเต้นรักษาชีวิตคนท่านผู้ชมแล้วไปเอาคืนนะโดยหยุดเฉือนป่าทับลานสองแสนไร่ซะ
อืม
อืมซึ่งเมื่อวานนี้นะเอ่อเมื่อวันก่อนนะคุณปลอดประสบเนี่ยออกมาพูดนะคะบอกว่า ขอพูดเรื่องแก่งเสือเต้นอีกครั้ง นะ โพสต์เมื่อสองวันที่แล้วเรื่องแม่น้ำยมนะไม่มีเครื่องมือเครื่องควบคุมจึงได้ยกเรื่องเก่าคือเรื่องแก่งเสือเต้นขึ้นมานะก็เราบอกไปแล้วนะว่าแม่น้ำสายเดียวที่ไม่มีเขื่อนคือแม่น้ำยมนะท่านผู้ชมแล้วมีคนออกมาคัดค้านนะบอกว่าไม่สนเอ่อมันลงทุนหนักลงทุนเยอะไม่คุ้มค่านะเขาออกมาพูดจากประสบการณ์การทำงานตลอดระยะเวลาที่ทำงานมาเขาบอกผมเป็นนักเรียนสิ่งแวดล้อมรุ่นแรกๆของประเทศ <coughs> เป็นปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และเป็นประธานคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติสมัยที่เป็นรองนายกรัฐมนตรีผมสอนหนังสือและบรรยายเรื่องสิ่งแวดล้อมเกือบทุกมหาวิทยาลัยในประเทศไทย จึงเป็นไปไม่ได้ที่ผมจะไม่เข้าใจผลกระทบสิ่งแวดล้อมหากมีการสร้างเขื่อนแก่งเสือเต้น สอง ผมเป็นอธิบดีกรมป่าไม้และเป็นปลัดกระทรวงทรัพย์มานานถึงแปดปีเป็นผู้ให้กำเนิดกรมอุทยานจึงเป็นไปไม่ได้ที่ผมจะไม่รักและหวงแหนป่า ในสมัยผมนะประเทศไทยมีป่ามากที่สุดเป็นประวัติศาสตร์ถึง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ สาม มีการพูดเรื่องเขื่อนแก่งเสือเต้นมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า จุดที่จะสร้างมีชื่อว่าบ้านห้วยสักตำบลสะเอียบจังหวัดแพร่ ปัจจุบันนะอยู่ในอุทยานแห่งชาติแม่ยมมีน้ำลึกเฉลี่ย หนึ่งจุดสามหนึ่ง เมตร น้ำไหลผ่านเฉลี่ย หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบแปด นะ cubic second นะแต่ในปีนี้นะด้วยพายุฝนน้ำลึกถึงเกือบสิบเมตรมีน้ำไหลด้วยความเร็ว หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย cubic second นะคะ ตลอดอาทิตย์และด้วยฝน ห้าถึงเจ็ด วันในช่วงพายุมีฝนรวม ห้าร้อยถึงหกร้อย มิลลิเมตรก่อให้เกิดมวลน้ำขนาดมหึมาอาจมากถึง ห้าพัน ล้านลูกบาศก์เมตรมวลน้ำจำนวนนี้แหละที่ไหลลงไปท่วมภาคเหนือตอนล่างเช่นแพร่และสุโขทัยเป็นต้น สี่ ในปัจจุบันได้มีการศึกษาเปรียบเทียบระหว่างการสร้างเขื่อนใหญ่แก่งเสือเต้นบนลำน้ำยมพบว่าหากสร้างในลำน้ำสาขา ยี่สิบหก แห่งราคาจะเพิ่มขึ้นเท่าตัวแต่เก็บน้ำได้น้อยลงหนึ่งเท่าทำให้ใช้เพื่อการป้องกันอุทกภัยไม่ได้
ห้า นะคะเขาบอกว่าสิ่งก่อสร้างขนาดใหญ่ทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นสนามบิน ท่าเทียบเรือ ถนนหรือทางรถไฟ ล้วนกระทบสิ่งแวดล้อมทั้งสิ้น แต่หากมันจำเป็นต้องสร้างเพื่อความปลอดภัยของประชาชนส่วนใหญ่ เพื่อรักษาชีวิตและทรัพย์สิน ตลอดจนเพื่อพัฒนาประเทศ มันก็ต้องทำ เพียงแต่ต้องทำให้เกิดผลกระทบน้อยที่สุดและคุ้มค่าที่สุดเท่านั้น ชาติไหนในโลกก็ทำทั้งนั้นครับ หก การสร้างเขื่อนแก่งเสือเต้นต้องเสียพื้นที่ป่าประมาณแสนไร่ ซึ่งเราคงต้องยอม แต่ที่สามารถเรียกคืนมาได้ เช่น หยุดเรื่องที่จะคิดเฉือนอุทยานทับลาน สองแสนไร่ แล้วก็ทดแทนกันได้แล้ว แล้วก็อนุญาตหรือการอนุญาตให้เอกชนเนี่ยปลูกป่าเศรษฐกิจในเขตป่าสงวนที่เสื่อมโทรมซึ่งมีมากกว่า ห้า ล้านไร่ก็จะกำไรด้วยซ้ำเกิดมา แปดสิบ ปี ประเทศไทยควรจะเจริญกว่านี้ที่ไม่เจริญก็เพราะจะเอาชนะค้าคานกันโดยไม่มองประโยชน์ของประเทศและประชาชนส่วนใหญ่กลุ่ม เอ็น จี โอ และชาวเสเอียบซึ่งผมก็เชื่อว่าท่านรักส่วนรวมและก็มีความรู้หันกลับมาพูดคุยกันเถอะครับเพื่อลูกหลานของเราในอนาคตค่ะ
นะท่านผู้ชมมันชัดนะชัดนะคือเราก็พยายามช่วยกันคิดทุกวิถีทางแต่นี่คือคนที่เขามีประสบการณ์มีความรู้มาอย่างยาวนานว่ายังไงแล้วเนี่ยเขื่อนแก่งเสือเต้นเนี่ยยังไงก็คุ้มค่ามากกว่าการที่ จะมาสร้างพูดตามตรงนะสร้างฝายอาจจะช่วยได้บ้างแค่ชะลอนะแต่มันไม่ได้ทำให้ป้องกันน้ำท่วมได้ท่านผู้ชมป้องกันอุทกภัยได้อีกอย่างหนึ่งประเด็นที่คุณปลอดประสบพูดมาถูกต้องเลยคือเลิกเฉือนอุทยานทับลาน
อืม
ไอ้สองแสนไร่ที่คุณเอาไปสร้างรีสอร์ทกันนั้นน่ะ <coughs> มันได้ประโยชน์อะไรนะกับคนในประเทศบ้างได้ประโยชน์แค่บางกลุ่มบางส่วนนะคะไอ้สองแสนไร่เนี่ยไม่ควรจะเดินหน้าต่อนะขนาดคนในพรรคเพื่อไทยคนที่สนับสนุนพรรคเพื่อไทยมาโดยตลอดยังออกมาพูดเลยบอกว่าไม่ควรเดินหน้าต่อนะท่านผู้ชมและแน่นอนเลยป่าสงวนเสื่อมโทรมเสื่อมโทรมแล้วไงอ่ะเสื่อมโทรมแล้วไงเสื่อมโทรมแล้วจะต้องยกให้กับคนอื่นๆเหรอยกให้ไปเลยเพราะมันป่าเสื่อมโทรมแล้วมันยากแก่การฟื้นฟู
ไม่หัดปลูกบ้างอะ
เออป่านะที่ไหนที่มีดินนะเอาต้นไม้ไปลงเอาน้ำไปลงยังไงมันก็ขึ้นคุณจะว่ามันโทรมแค่ไหนผ่านไปสิบปีมันก็มันก็กลับมาเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์ได้แล้วท่านผู้ชมนะดังนั้นเนี่ยคำอ้างจากเหล่าบรรดาเจ้าหน้าที่หรือนักการเมืองต่างๆที่จะออกมาบอกว่าป่าเสื่อมโทรมแล้วเราต้องยกให้พื้นที่สปกงสปกอ่าแล้วต้องยกให้นะท่านผู้ชมนะอาจจะมีเล่ห์กลเบื้องหลังอย่างเช่นใครนะเดินทางมาเรื่องสปกมาโดยตลอด
อืม
ผู้กองไหม
ค่ะ
แล้วผู้กองเนี่ยมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องสปกไหมเนี่ยแหละน่าสงสัยท่านผู้ชมนะอยากรู้ว่าเรื่องอะไรเจอกันช่วงหน้าค่ะ
มี